ครับผมสวัสดีท่านผู้ดูทุกท่านนะครับ คืนนี้ใช้คำว่า วันรุ่งดีกว่า มาเจอกับผมนะครับกับการขับแกร็บวันนี้นะครับก็ ที่สามครึ่งนะ สามโมงสามสิบสองนาทีนะ เกือบจะตีสี่แล้ว ไม่นานก็จะตีห้าหัวรุ่งนะ ก็ยังวิ่งแกร็บอยู่เลยนะ ก็ได้ออเดอร์ไปเท่าไหร่นะ ได้ออเดอร์ไปตอนนี้ก็สองร้อยสามสิบห้าบาทแล้วนะครับได้ห้าออเดอร์ ก็วิ่งมาจากป่าตองทั้งหมดนะครับวิ่งมาจากป่าตอง ก็สำหรับ วันนี้เนี่ยนะครับ มันมีแข่ง MotoGP ด้วยก็เลย อ่านั่งดู MotoGP ไปนะครับแล้วก็ดูก็ก็เปิดออเดอร์ไปด้วย ก็ถือว่าดีกว่านั่งดู MotoGP เปล่าๆครับ เพราะว่า MotoGP มันแข่งตอนตีสองนะเมื่อกี้ก็เป็น มาร์คมาเกสนะที่ชนะไปนะ รู้สึกว่าจะเป็นมาร์คมาร์คมาเกสนะชนะ ที่สองเป็นกวาตาลาโลนะที่สามเป็นฟรานซิสโกบานายาก็ ก็มีดราม่ากันเล็กน้อยด้วยนะครับ มีดราม่าเล็กน้อยจากดูคาตินะ แล้วก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ สนามนี้ก็เป็นสนามหลังบ้านของมาร์คมาเกสอีกหนึ่งสนามนะครับแกก็ค่อนข้างถนัดนะครับ โอเคน่าจะไม่มีงานแล้วแหละปิดกลับไปนอนนะจะตีสี่แล้ว ช่วงนี้ก็ พวก family อะไรมันก็กลับมาเปิดได้แบบยี่สิบอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ร้านอาหารหลายๆร้านก็ กลับมาเปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็หลายๆโรงแรมที่ผมไปส่งก็รู้สึกว่ามีรถ เช่าเยอะขึ้นนะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ ก็แปลว่ามีฝรั่งเข้ามาเที่ยว เยอะขึ้นนะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่า มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้มันกระจายรายได้มายัง คนรากหญ้านะครับ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะ ก็ถือว่ามีร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ดีครับ เราก็วิ่งได้เรื่อยๆแหละ ถ้าเกิดว่าเราไม่ขี้เกียจนะ แต่ว่าผมน่าจะปิดแล้วแหละ เพราะว่าถ้าได้ถ้าได้ Family Mart บางทีเนี่ย Family Mart ก็น่าวิ่งนะ ถ้าถ้าถ้าของที่ Family Mart มีครบแล้วก็ถ้าลูกค้าก็ไม่เรื่องมากแบบเปลี่ยนอะไรได้แบบง่ายๆอะนะ เพราะว่ามันได้แบบสามสิบบาทเต็มๆเลยอะ แต่ถ้าร้านอาหารเนี่ยมันมีหักเหลือ ยี่สิบแปด บ้าง ยี่สิบเจ็ด บ้างแล้วแต่นะครับ ใครที่กำลังจะคิดมาขับก็ ก็ก็ลองศึกษาดูลึกๆก่อนนะก่อนจะมาขับ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิดนะ อย่างเมื่อวานเนี่ย ลูกค้านะ แกไม่ได้ อ่าสั่งช้อน ส้อมกับ ถ้วยโฟมเนี่ย ผลปรากฏว่าขอวานนะครับ ให้ผมกลับมาเอาให้หน่อย ก็เท่ากับว่าผมวิ่งฟรีอีกหนึ่งเที่ยว ซึ่งหนึ่งเที่ยวเนี่ยยี่สิบแปดบาทนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ให้ทิปผมด้วย ตอนแรกแกบอกว่าเออเดี๋ยวให้ทิป สุดท้ายก็ไม่ให้โคกนะ โคกพกลม วิ่งฟรีเลยผมหนึ่งเที่ยวยี่สิบแปดบาทเออ น้ำมันก็ขึ้นอีกแล้ว แต่ค่าเที่ยวยังเท่าเดิมอย่างที่ผมเคยบอกไป น้ำมันนี่ขึ้นสี่สิบตังค์ สามสิบเอ็ด เท่าไหร่แล้วไม่รู้สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดแล้วตอนนี้ เราก็ขับกันไปต่อไป ให้ชมบรรยากาศบรรยากาศตอนนี้อยู่ที่ป่าตองนะครับผม ยังวะอ๋อนี่ฮะ ร้านอยู่ไหนแล้ววะเมื่อกี้อ้าว เมื่อกี้ผมมารับออเดอร์ร้านนี้หรือเปล่าวะ อ๋อร้านตรงนู้นนะ อ๋อนี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ชั่วโมงหนึ่งอะเมื่อกี้ร้านเนี่ย รอชั่วโมงหนึ่งไปส่งกระทูแล้วลูกค้าก็บอกว่าเขาจะขอ cancel ได้ไหม ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไปแล้วผมอยู่บนเขาแล้วตอนนี้ ก็คือนานมากครับชั่วโมงหนึ่งอะอ่า ออเดอร์อะไรวะออเดอร์อ่า เคบับอะเคบับอันหนึ่งแล้วก็น้ำโค้กแคนหนึ่งโอ้โหรอชั่วโมงหนึ่งอะผมดู MotoGP จบจบเลยอะคุณลองคิดดูกับการรอออเดอร์หนึ่งออเดอร์ ไปส่งกระทู้เนี่ยก็ได้สี่สิบกว่าบาทนะแล้วก็ลูกค้าให้ทิปมาอีกห้าสิบบาทก็ถือว่าคุ้มแหละวิ่งตอนกลางคืน รถก็ไม่ค่อยมีอะ แต่ว่าระวังสุนัข อย่างเดียวเลยนะครับระวังสุนัขแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเส้นทางเขาป่าตองนี่ก็คือน้ำขยะจากรถเก็บขยะนี่โอ้โหลื่นนะครับต้องระวังเลย ก็หวังว่าปีหน้านะครับ การท่องเที่ยวหรือว่าโควิดน่าจะเบาบางลงบ้างนะ ผมก็ติดตาม ข่าว ต่างประเทศอยู่นะ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกบอกว่า ปีหน้าเนี่ยต้นปีหน้าเนี่ยน่าโควิดก็น่าจะเบาบางลงแล้วแหละนะครับจะบอกว่าแบบนั้นนะ เพราะว่าคนก็ได้รับวัคซีนดีๆเยอะผมนี่ก็ได้รับเข็มสามแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของผมเข็มสามนี่ฉีดเข้าผิวหนังนะไม่รู้ว่า โอเคขนาดไหน ถ้าเกิดว่าปีหน้ากลับมาคึกคืนนี่ภาพแบบนี้คุณจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปนะ เราจะได้เห็นแบบสาวๆใส่ ชุดบิกินี่นะเดินเล่นอยู่แถวๆนี้ หรือว่าลงไปเล่นน้ำหน้าหาดป่าตองนะครับ ดูบรรยากาศ เงียบเหงาแบบคนเมากาวมาก โอเคเราปิดแอปกันเลยดีกว่าครับกับแก๊ปคืนนี้ เนื่องจากดู MotoGP แหละอย่างที่บอกไปนะครับก็เลยวิ่งดึกนะครับถ้าไม่ดู MotoGP ผมก็ วิ่งประมาณเที่ยงคืนก็หยุดแล้ว ก็สองสามวันนี้ก็เนื่องจาก MotoGP ฝั่งอเมริกาเนี่ยมันจะเวลามัน ต่างกับเราเนี่ยประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละ ก็เลยทำให้ ผมวิ่งกลางคืนก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้ก็มันมันข้ามมาวันจันทร์แล้วนะครับวันจันทร์ของบ้านเราแล้ว หลังจากนี้ก็น่าจะวิ่งปกติครับออกเช้ากลับ ประมาณ ห้าทุ่มถึงตีสิบสองครับ พอเนี่ยเนี่ยพอพอพอขับแกร็บเปลี่ยนเวลานอนแบบนี้มันลำบากมากครับกลายเป็นว่าผมนอนน้อยมากนี่ เหมือนผมนอนผิดเวลาแบบนี้นะนอนตีสี่เนี่ยนอนตีสี่พอ พอ นอนเนี่ยจะตื่นเร็วมากนะผมเป็นคนถ้านอนแบบนอนเนี่ยนอนตีสองตีสามเนี่ยผมจะตื่นเร็วมากผมตื่นประมาณเก้าโมงผมก็ตื่นแล้วลองนับดูได้นอนไม่กี่ชั่วโมงเองแล้วก็กลางวันเนี่ยผมจะนอนไม่หลับครับผมเป็นคนที่นอนไม่หลับเลยกลางวันนะครับ ต่อให้นอนห้องเงี้ยห้องแอร์ก็นอนไม่หลับครับก็ต้องปรับเปลี่ยนเวลากันไป อ่า ชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้นะ แต่ว่าเราก็ต้องทำงานกันต่อไป โอเค ก็น่าจะ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับบรรยากาศ ที่ เงียบเหงา อย่างไม่น่าเชื่อแต่ผมก็ยังขับแกร็บอยู่โอเคขอให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ขับแกร็บก็ขอให้ เจองานปังๆครับช่วงนี้ ขอให้อย่าอย่าท้อแท้แล้วกันคนที่จะมาขับใหม่ก็อย่าท้อแท้แล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่า <laughs> คนจะเยอะกว่างานก็ตาม เอาละนอนแล้วครับผม อรุณสวัสดิ์หรือว่าจะราตรีสวัสดีวะเนี่ย งงไปหมด